เช็คออฟสวัสดีครับ ตอนนี้ถึงแล้ว AAS Harley-DavidSon Bangkok วิภาวดีนี่เรานัดกับทีมงานไว้ โอ้ยมีเด็กโบกว่ะเอาแป๊บหนึ่งติดไมค์ก่อน
ช่วงนี้คนแม่งติดเยอะ
สวัสดีครับ เรามาดูดีกว่าครับผมสำหรับในการช่วงเช็คออฟเจ้าพระยา RG อาจจะคุ้นเคยจากเจ้าพระยา
มีชื่อ
1 เจ้าพระยา 2 เจ้าพระยา 3
ไปเรียนอะไรเรียนว่ายน้ำ
มา
Point, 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 me a truck, shoot me a bitch to the clip, go clip. Heard that you tipping police and shit. Rap motherfuckers, I got love for 'em. Internet thugs talking all over the phone, bitch, I hate everybody, I here to make friends, shake, throwing on Twitter like we never meet again. See you in the flesh and your tone change up. Young Christ, I can never ever be touched. Scarecrow stick talk triggers like drugs, ho.
รุ่นนี้มันคือรุ่น
เป็น Road Glide Special ครับผม แต่ที่เห็นเครื่องดำๆเงี้ยไม่ใช่เป็นตัวเครื่องดำนะ เป็นเครื่องโครเมียม
ย้อนไปก่อนปี 21 เนี่ย Road Glide เนี่ย
ปี 21
Special เนี่ยมีทั้งเครื่องโครมเครื่องดำคันนี้เดิมๆคือเป็นเครื่องโครมแต่กลับดำหมดเลยคือทำหมดเลยอ่ะว่าง่าย
ใช่ ใช่ เจ้าของเขาบอกมางี้ บอกถ้าวันนั้นมึงขายรถเครื่องดำให้กูนะ ไม่ทำขนาดนี้หรอก คันนี้ทำอะไรมาบ้าง บอกเลยทำทั้งคันดูตั้งแต่ล้อหน้า
จานไล่ฟังหน่อยอะไรบ้าง
อ่ะล้อหน้านะ ก็เป็นล้อหน้าไง ไม่ใช่
รู้แล้ว
ล้อหน้าเนี่ยเขาใช้ล้อไม่ได้ล้อเดิมนะครับผมใช้เป็นล้อของ KTM
รุ่น
RC8
ก็คือเป็นรถ sport bike แหละ
รถสปอร์ตเลย จานนี่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยซื้อมาหยิบจับใส่เขาบอกว่าคอนเซปต์รถคันนี้ไม่ได้แค่ใส่ของแต่ง แต่เป็นของแต่งที่เอาไปแต่งก่อนเอามาใส่ เอาไปทุบท้องอีก
ก็คือเป็นของแต่งที่เอาไป custom เพิ่มอีก
นี่ Brembo ส่วนใหญ่เขาใช้นิกเกิล GP4 RX ใช้นู่นนี่ใช่ไหมใส่รุ่นนี้เสียใส่ M50 เข้าไป
จัดไป แอบเห็นพวกน็อตพวกอะไรก็เก็บ
นี่
detail อีกนะเป็นดำทองหมดเลย
เกมหมด นี่คุณต้องดูนี้บังโคลนเป็นบังโคลนสร้าง
สร้างอีกแล้ว
ออกมาเพื่อให้มันรองรับกับไอ้นี่
อ๋อกับล้อเท่าที่ผมเห็นนะล้อมันเล็กกว่าเดิมใช่ไหม
กับล้อเลยเห็นไหม เปลี่ยนมาใช้เป็นล้อขนาด 17 ยังไม่พออ้วนอีกต่างหาก
อ้วนอย่างนะขอดู
ใช่
เฮ้ยการปรับ
สรีระมันหน่อย
fitting มันไม่ได้ง่ายนะไอ้หนุ่ม
ใช่ พอเท่าที่เห็นน่ะ RG ตัวนี้เตี้ยลงดูขี่ง่ายขึ้น
รู้ไหมเตี้ยเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ไม่ได้เตี้ยที่ล้อนะฮะ
ฮะ
เตี้ยที่ไอ้นี่ใช้เป็นรุ่น Universal ก็คือใส่กับรถอะไรก็ได้ Universal เนี่ยก็คือความยาวของกระบอกโช้คเนี่ยมันจะสั้นกว่าแผงคอก็สร้าง
อ๋อ เพราะปกติมันจะเป็นแผงคอที่มีมาให้เลยโดยปกติแต่เนี้ย
ถูก
custom เพิ่มทำเพิ่ม
นี่
นี่มันกันบาสัตนี่
อันนี้ เอ้ยสะบัดไฟหน้า
เนี่ยไฟหน้าเนี่ยสะดุดตา
เดิมๆก็ไม่ใส่อีก
เด่นมาก
แปลกมาก
อันนี้เป็นยี่ห้อรองเท้าบาจา
เฮ้ย นี่มันเขียนว่าบาจาดีไซน์
ไม่ใช่ อ๋อโอเคนะครับ
คือช่วงนี้ก็จะฮิตเจ้าทรงนี้กันซะหน่อยขับสไตล์
ขับสไตล์ยังไงก็
มันเป็น
แต่ใส่
ต้องใส่
LED หรืออะไรครับ
เป็น LED ครับ
เป็น LED ครับ
ข้อดีของ LED มันทำยังไงบ้าง
ไม่ร้อน
ไฟลำแสงส่องได้ยาวได้ไกล
นี่ชื่อรถเลย แล้วไม่ได้เป็นแค่ชื่อรถนะ ชื่อลูก
ก็คือเป็นลูกชายอีกคนนึง
ลูกชายไงลูกชายคนแรกชื่อน้องเจ้าพระยาเป็นรุ่นฉลองพิเศษเพื่อลูกเลยเนี่ยทำออกมาเพื่อลูก
ทำไมผมเห็นมันดูนูนๆสะดุดรูดมือมากเลยอ่ะ
เหตุผลนะครับผมในเรื่องของชุดสีนะครับไม่ใช่เป็นการ custom paint โดยใช้เป็นสีนะแต่เป็นการใช้สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์นะกล่าวว่าเลย
ลองดู detail นะมันจะมีทั้งหมด4ส่วนมันมีเริ่มจากพื้นเขาใช้เป็นสีดำ metallic ก่อนเห็นไหมคุณแบงค์เห็นป่ะ
ก็คือสีชั้นแรกเลยสีแรก
สีชั้นแรกปั๊บเสร็จปุ๊บเคลือบเสร็จปุ๊บใช้สีดำเอามาทำตัดลายเป็นลายกระหนก
เส้นชั้นที่ตะวันนี้ชั้นที่2แล้ว
เสร็จ ทำอีกด้วยการที่ว่าติดทองครับนี่เป็นสติกเกอร์สีทองไป
อ๋อ อันนี้จะเป็นลายชั้นที่3 แล้วใช้บัตรเพิ่ม
แล้วใช้ airbrush เห็นไหม เพื่อเพิ่มแบบว่าในส่วนของมิติไง
เป็น layer อย่างนี้
นะครับแล้วก็เคลือบลงมาอีก
เป็น 4ชั้น
ทั้งคัน
ใช่คันนี้เท่ากับว่า
ทั้งคัน
สีมี4 layer กดแน่นๆเลยก็คือเวลาจับอ่ะมันจะแบบมี texture หน่อย
ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะไปจับทำไมนะ
เท่ๆไม่รู้มันดูดึงดูดให้แบบจับ
ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร
ไม่แต่แค่
มากนะ
Young Blade got a one way, thinking someday he the young blade when I come play on a Sunday, like a fucking pussy boy day in a blood rain, we be levitating another dumb bang, jump chain boy, got a gang of eight boy, pull up with a motherfucking AK boy, pull up like a motherfucking game day boy, join up with the pistol, shoot a point blank boy, yeah. Uzi fucking fire like a gun range boy, come stand on your dumb game, boy. Yeah, play on the then boy. Yeah, look chains in the blood, ain't gonna scared boy. Yeah, just let me choke and flip.
ก็มีในส่วนของแฮนด์อีกตุ๊กตานะครับ riser ตัวเยื้องของ Klaus นะครับ riser ของ Run Stock นะครับแฮนด์
ขึ้นมาเป็นทรง T-bar นะ
ถูกเฮ้ยแต่ผมชอบนะการดีไซน์การจัดทรงเขาเนี่ยคุมโทนจัดๆเลย
ใช่ครับ ใช่อันนี้ปลั๊กเขายังใช้ได้อยู่เลย
เฮ้ย
ยังไม่ได้ถอดยังใช้ได้ปกติ
ของจริงว่ะ
พวกปลอกแฮนด์ก็เป็นโดมิเนียนเนาะ
เฮ้ยเป็นของ OEM นะครับแต่ของแต่งศูนย์มันธรรมดาไปสำหรับไอ้หนุ่มคนนี้ เขาก็ส่งเลยครับเอาชุดโดมิเนียนทั้งหมดเนี่ยเอาไปชุบเอาไปทำสี
เล่า ก่อน
พักเท้า
มีอะไรบ้าง
แป้นเบรก ปลอกมือพักเท้าคนซ้อน
นี่ให้ดู
โอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ยเอาทำดำด้วยเห็นไหม
จะเป็นเงา
แล้วก็ทำทองนะครับ
แล้ว
ถึงเวลาว่าช่วงไหนช็อตๆก็เอาไฟมาร่อนทองออกไป
ลนอ๋อกองอากาศก็เป็นกอง OEM เหมือนกันเป็น Screaming Eagle อันนี้เขาเรียกทรงอะไร
ใช่
Heavy Beater ไหม
Heavy Beater ครับผม
กับสีหมดเลยใช่ไหม
ใช่ทำหมดทำเป็นสีทองสีดำเนี่ยทำหมดเลย
ดำทอง
ทุกอย่างเพราะว่าอย่างที่บอกครับ pattern ของรถคันนี้เป็นโครเมียม นะครับ
อ๋อก็คือกลับสีทุกสิ่งทุกอย่างเลยเป็น
ใช่เหมือนเขาทำรถประชดผมยังไงไม่รู้
เอ้ยแล้วก็ท่อครับเอาสวิสกี้ไปทำทองสวิสกี้สปีด
เอ้ยแอสเซนดีส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบว่าเอามาหยิบจับใส่ไปเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นสีอะไร
ทองทำสีเพิ่มคือสวิสกี้โดยปกติจะเห็นเป็นลายสีเงิน
เป็นสีเลด
สีดำ นี่ไม่เคยเห็น อันนี้รุ่นยี่ห้อสดมครับ
เซนเดอร์แมนสดมไม่ธรรมดานะครับ เป็นรุ่นกับ SDC อีกนะฮะเล่นกันมาจนถึงช่วงกลางรถแล้ว ทีนี้เรามาดูช่วงท้าย ช่วงท้ายนี่เดือด นี่ครับสติกเกอร์ลามมาจะถึงตรงนี้เลย
อ๋อเป็นยักษ์ปะยักษ์คือทุกอย่างคันนี้จริงๆก็ ผมว่า create แล้วก็เล่นคู่สีที่ดีอันนี้โช้คอะไรมีโช้คหลังด้วย
Racing Bros
ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยเคยเห็นแต่เท่ดีนะเน้นเป็นสีดำแล้วก็
แบบมันจะไม่ยาวไง
อ๋อสายเสยอะไร
จะไม่ยาวถ้าปกติโช้คเดิมของรถ touring นะครับผม เราจะไม่เห็นไอ้กระป๋องตัว sub tank ตัวนี้ออกมานะครับผม มันจะเป็นโช้คอยู่ข้างใน
ก็คือเป็นแนวปกตินั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นของ
นะครับซ้ายและขวา ถูก
performance ก็ใส่เพิ่มเข้ามา
ใช่ ของซิ่งของซิ่ง swing arm ไม่ใช่ swing arm stock นะฮะเป็น swing arm แต่งอีกแล้ว
อือฮึ
swing arm แต่ง จานก็แต่ง ไอ้คาลิปเปอร์หรือขายึดคาลิปเปอร์ก็สร้าง
ขาย
นี่เป็นของ Run Stock นะ ขายึด
Run Stock สนับสนุนของไทยฮะ Run Stock ก็รุ่นใหญ่เชียงใหม่
ใช่ ใช่ แบรนด์ไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผม
ใช่
Welcome to the motherfucking genocide. Genocide. Dirty metal run through my fucking mind. Fucking mind. Quick cross around when we take a life. Take a life. Last thing you taste is my fucking eye. Putting me your tone, man, straight out your dome. Shine through the dark night, that's nothing but the comb. Cut your body up and I throw it on the whole AK strap. Never tryna fuck with the boys. GG59, don't try to cross the line. Fucking with the killers, I'ma have to make it so mine. Raw. Fucking with the murderers, I have you breathing no more. Raw.
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนี้แอบมีของนี่
ผมภูมิใจนำเสนอมากอันนี้ก็คือมันเป็นตัว
อันนี้
weight คลัตช์ครับผม มันมีส่วนช่วยทำให้คลัตช์เนี่ยนิ่มขึ้นอีกประมาณ 40%
อ๋อ
นะครับ รวมถึงในส่วนของตัวระบบคลัตช์เนี่ยจับดีขึ้นอีก นิ่มขึ้น จับดีขึ้น โอ้โห ซิ่งแน่นอน
ให้ดูใกล้ๆหน่อยมันจะเป็นแบบใสๆ
มันคือถือว่าเป็น crushing ไหม
ใกล้เคียงครับ เป็นเหมือนของซิ่งอย่างหนึ่ง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ install ตัวนี้เข้าไปเนี่ย คลัตช์เราเนี่ยจะรับแรงม้าได้ถึง 130 นะ ไม่ธรรมดานะไอ้หนุ่มยังไม่พอ ไอ้ฝาใสๆงี้ไม่ได้มีแถมนะครับผม ต้องซื้อแยกราคาเท่ากันเลย โอ้ยคุณพระคุณเจ้าแค่ 2 ชิ้นนี้ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
แล้วก็เท่าที่เห็นเนี่ยคือเขาไม่ได้เปลือยน็อตไปเลยนะคือเก็บหัวน็อตเก็บหมดเลย
ไม่มีเก็บนี่ตัวอุด
แบบเก็บ detail อ่ะ
เน้น detail
ดูใกล้ได้อ่ะ
แต่ที่เราต้องมีแต่
เพราะว่า
ยังไม่เสร็จ
ทำอีกเหรอ
ทำอีก รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเจ้าพระยาRG มาในเวอร์ชั่นต่อไปจะดุเดือดแค่ไหน แต่ต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้มันแค่เวอร์ชันที่หนึ่งขอบคุณ
ขอบคุณเสี่ยเจมส์แห่งพิษณุโลกครับผมที่เอื้อเฟื้อรถมาให้เรารีวิวเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนในการไปแต่งรถเพิ่มต่อได้
ครับผม ใช่ แนวสไตล์การแต่งนะ เป็นคลับสไตล์แต่ผสมผสานกับลายไทย มีความแบบเป็นไทยของเรานะ
เพราะแค่จะบอกว่าจริงๆแต่งรถอ่ะผมจะบอกว่าไม่ได้มีแค่ทุนทรัพย์นะจริงๆมันต้องบวกกับความกล้าด้วยอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นคุณเจมส์เนี่ยคุณเจมส์ก็กล้าทำอ่ะ
แบบเนี้ยแบบเนี้ย แบบเนี้ย
บวกกับความชอบ
ใช่ความชอบอีกเพราะว่าแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูกครับอยู่ที่เราชอบ4
ใช่ 4 เดือน
เดือนนะไม่ได้ขี่รถเลย
4 เดือนไม่ขี่รถเลย
ที่ AAS Harley Davidson of Bangkok เนี่ยเรา service
ใช่
เนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยรถเนี่ย custom มาแบบเต็มที่เลยเราก็รับนะครับใครที่แบบรถมีปัญหาอะไรติดต่อมาที่แผนก service ของเราก็ได้ครับ
ทิ้งกลางมากดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะฮะ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพ
โอเคก็ช่วงนี้นะฮะโควิดไงก็ระมัดระวังตัวครับเนี่ยผมแค่อยู่ใกล้ๆผมยังพ่นแอลกอฮอล์ใส่แม่งเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะ ครับ ใช่ครับแล้วแจกันขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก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 
เจอพีหน้าสวัสดีครับ
It's the motherfucking murderer kicking in your house, bitch. Run up on the buster, click and show 'em what the great is. You know the score, don't be no hoe. Run it up, bitch, toe to toe. Break a motherfucker, make that motherfucker hit the floor.